ปัญหามันไม่จบสักทีนะเจมส์
ใช่ <chuckles>
อัมราบัตเนี่ยไม่ได้เป็นตัวตายตัวแทนของกาเซมิโร่
สนับสนุนโดย Suzuki You Drink Don't Dive ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการคุยอย่างเซียน
อืม
นะครับวันนี้อยู่กับเราสองคนเหมือนเดิมผมผู้ชุยและเจมส์ลาลีกา
สวัสดีครับพี่หน่องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ประเด็นที่เราจะมาคุยกันนะครับก็คือประเด็นของปีศาจตัวใหม่
อืม
ปีศาจแดงตัวใหม่
ป้ายแดง
ที่ชื่อว่าโซฟียาน อัมราบัต
มาคนนี้นี่ต้องบอกว่าตกเป็นข่าวกับหลายทีมมากเลยนะครับ
ใช่
กับฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นกับฟุตบอลโลกคราวที่ผ่านมา
อืม
หลายทีมอยากได้ตัวครับสุดท้ายมาลงเอยกับแมนยูไนเต็ด
ใช่ จริงๆเนี่ยเป็นทีมที่เขาปักใจ
ครับ
รักเดียวใจเดียวทีมไหน
อืม อืม
มีท่าทีสนใจเขาบอกปัดหมดนะ
อือฮึอือฮึ
อัมราบัตแต่ว่ากว่าจะย้ายมาอยู่แมนยูได้เนี่ยเกือบจะไม่ทันเวลา
ครับ
ข่าวบอกว่าช่วงท้ายๆของตลาดซื้อขายนักเตะตัวนักเตะเนี่ยกระวนกระวายร้อนใจมากๆว่าเอ๊ะทำไมเนี่ย
อืม
ดีลนี้มันไม่
ไม่ complete สักทีนะ
ไม่ complete สักทีหนึ่งนะครับทันทีที่
ครับ
ทุกอย่างลงตัวเนี่ยโอ้โหเขาก็
อืม
เรียกว่ายิ้มแก้มปริเลยอะเพราะว่าได้ย้ายมาอยู่กับทีมที่เขาอยากจะเล่นมากๆก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีนี้ประเด็นก็คือว่า
อืม ครับ อืม
ทำไมเขาถึงอยากย้ายมาเล่นกับแมนยูทำไมแมนยูถึงก็
อืม ต้องการอัมราบัต
เออแล้วทำไมกว่าดีลเนี้ยมันจะ complete เนี่ย
ครับ
มันเกือบจะพ้น deadline ไปแล้วเนี่ยใช่ไหม
อืมอืม อืม
ก็ต้องไล่มาตั้งแต่โซยันอัมราบัตเป็นใครจริงๆชื่อเนี้ย
ครับ
เริ่มจะคุ้นหูในหมู่แฟนบอลโดยเฉพาะแฟนบอลบ้านเราเนี่ย
อืม ครับ
ก็น่าจะเป็นตอนฟุตบอลโลก
ใช่ ฟุตบอลโลกที่กาตาร์
เขาเด่นมากกับทีมชาติโมร็อกโก
ครับผม
ใช่ไหมเป็นมิดฟิลด์ตัวกลาง
อืม ใช่ครับ
จริงๆเริ่มเริ่มเด่นขึ้นมาสมัยที่เล่นกับฟิออเรนติน่าแล้ว
อืม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
พอเริ่มเด่นเริ่มดังเนี่ยก็มีการไปสืบค้นประวัตินะครับเขาเล่นให้กับทีมชาติโมร็อกโกก็จริงแต่ว่าเขาเน่ะเกิดที่ฮอลแลนด์นะเจมส์
อืม ใช่ครับใช่อืม
อืม
ก็เริ่มต้นเล่นฟุตบอลเนี่ยกับพวกทีมในระดับเยาวชนของฮอลแลนด์อย่างอูเทรคเนี่ย
อ่าเป็นเป็นเด็กฝึกของอูเทรคเลยนะครับ
นะครับเริ่มต้นมา ใช่ครับ อืมแล้วก็มี
แล้วก็พอเล่นกับอูเทรคไปพักหนึ่งก็ย้ายไปอยู่กับทีมที่ใหญ่กว่า
ครับ เฟนูร์ดครับ ในปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด
ใช่แล้วก็ขยับไปเล่นต่างแดนแล้วทีนี้
ครับ ก็ย้ายไปอยู่กับคลับบรูชในเบลเยียม
อืม
อืม
นะช่วงนั้นก็มีมีการไปเล่นกับทีมอื่นในสัญญายืมตัวด้วยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ ก็มีเฮลัสเวโรนา
ใช่อ่า
อ่าครับ ในอิตาลี
แล้วสุดท้ายก็มาลงหลักปักฐานกับฟิออเรน
ครับ
ติน่า
อืม
ทีนี้ที่บอกว่าเขาเกิดในฮอลแลนด์แล้วทำไมไม่เล่นให้กับทีมชาติฮอลแลนด์เขาเคยเล่นให้กับทีมเยาวชนของฮอลแลนด์มาก่อนนะ
อืม ครับผมอืม
เนื่องจากว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็เป็นผู้อพยพมาจาก
อ่า โมโมร็อกโก
โมร็อกโก
โมร็อกโก อืม
ทีมชาติโมร็อกโกเนี่ยในฟุตบอลโลก
ครับ
สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมามีถึง สิบสี่ คนนะที่ไม่ได้เกิดในโมร็อกโกอ่ะเจมส์
ใช่ อืม ใช่ แล้วก็มีการเปิดเผยว่าแผนงานในการสร้างทีมรวมทีมชุดนั้นเนี่ยก็คือไปดูนักฟุตบอลที่มีเชื้อสายโมร็อกโกที่ฝีเท้าดีๆที่เล่นในลีกชั้นนำของยุโรปเนี่ย
อืม ใช่
แล้วก็โน้มน้าวให้มาเล่นให้กับโมร็อกโก
ใช่ใช่เออแต่ว่าเขาเขาสามารถเลือกได้เพราะว่าด้วยด้วยความที่คุณพ่อคุณแม่
อืม ครับ อืม ครับ
เขามีเชื้อสายโมร็อกโกไงแต่ถ้าอัมราบัตจะเล่นในฮอลแลนด์ก็ก็ได้นะเขาก็เกิดที่นั่น
อืม ก็ได้ ครับ
แต่ว่าสุดท้ายเขาเลือกเล่นให้กับทีมชาติโมร็อกโก
อืม
ก็อาจจะเป็นการตัดสินใจที่ที่ถูกนะเพราะว่าโมร็อกโกได้ที่สี่ใช่ไหม
อ่า ที่สี่ฟุตบอลโลกฮะ
ของฟุตบอลโลกครั้งที่ผ่านมาแล้วเขาก็
ครับอืม
แสดงให้เห็นว่าเขาเป็น
อืม
นักฟุตบอลที่เก่ง
ครับ
เป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ตัวตัวรับ
ครับ
ที่ดีมาก
ใช่
จริงๆแล้วเนี่ยมีหลายสโมสรนะที่อยากได้ตัว
อืม
อัมราบัต
ใช่ครับ
ใช่ไหม
บาร์เซโลนาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้น
ลิเวอร์พูลก็เคยมีข่าว
ลิเวอร์พูลก็เคยอยากได้
ว่าให้ความสนใจแต่ตัวนักเตะเนี่ยเขาก็มายืนยันภายหลังหลังจากที่มีการเปิดตัวเซ็นสัญญาไปแล้วว่าเขาเนี่ยปักใจเลือกแมนยูไนเต็ดทีมเดียวเลย
ครับ อืม อืม
แล้วก็รอว่าเมื่อไหร่เนี่ย
อืม
ดีลเนี่ยมันจะสมบูรณ์สักทีเพราะก็มีข่าวว่าแมนยูก็ต้องการเสริมกองกลางไง
ครับ อ่า
ทีนี้ปัญหาของแมนยูเนี่ยหลายๆคนก็งงว่าแมนยูเป็นทีมใหญ่ไงทำไม การจะขยับตัวซื้อนักเตะมันยากมันเย็นเหลือเกินปรากฏว่ามันไปติดล็อกเรื่องกฎ
อืม
Financial Fair Play
Financial Fair Play ใช่ครับ อืม
แล้วรอบบัญชีของแมนยูเนี่ยมันสุ่มเสี่ยงต่อการที่จะผิดกฎ Financial Fair Play ถ้าเกิดขยับในการใช้เงินอะเจม
ใช่ครับ ใช่ใช่
เงินน่ะมีแต่มันเอาออกมาใช้ไม่ได้เจม
อืม ใช่ มันจะละเมิดกฎแล้วก็จะถูกลงโทษไง
ใช่มันสุ่มเสี่ยงมากแมนยูก็เลยหาทาง
ครับ อืม
ตอนนั้นมีข่าวว่าแมนยูเนี่ยต้องขายก่อนถึงจะซื้อได้ทุกคนก็งงอะไรอะ
อืม <chuckles> ทีม
ทำไมต้องขายก่อนแล้วค่อยซื้อ
ทีมอย่างแมนยูเนี่ยนะอ่า
ใช่แต่ว่าการขายก่อนคือการันตีว่ามันจะมีรายรับเข้ามาแล้วมันไปลงลงลงบัญชีได้ไงเจม
อืม ใช่ครับ
แล้วเอาเงินตรงนั้นแหละ
อืม มาซื้อ
มาซื้อไงแต่ปรากฏว่านักเตะที่แมนยูจะขายอ่ะ
อืม ครับ
มันมันไม่มีขาออกสักทีหนึ่งอะเจม
อย่างแฮร์รี่แม็กควายเนี่ย เหมือนจะขายได้แล้วนะ
ใช่ใช่สกอตแม็กโทมิเน่อย่างเงี้ย
<chuckles> ใช่
ที่ที่ที่จะปล่อยอ่ะทำท่าจะไปก็ก็ไม่ได้ย้ายใช่ไหม
อ่า ครับ อืม ไม่ได้ไปหมดเลย
ดอนนี่ฟานเดอร์เบกอะไรเงี้ย
ฟานเดอร์เบกอ่า ครับ
พอพอขายไม่ออกปุ๊บเนี่ยทำยังไงแล้วเกมตรงกลางของแมนยูมีปัญหา
อืม
เพราะว่ามีการจดบันทึกเลยนะ
ครับ
ว่าคาร์ลอส กาเซมิโร่ซึ่งถือว่าเป็นกองกลางตัวหลักอ่ะเป็นนักเตะที่ถูกเลี้ยงผ่านมากที่สุดเลย
อ่า อ่า <chuckles>
ในพรีเมียร์ลีกสี่นัดอะเจม
ครับอืม
แสดงให้เห็นว่ามันมีปัญหาตรงตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับจริงๆ
ครับ
ส่วนเมสันเมาส์ที่ดึงเอามายืนคู่กับกาเซมิโร่ก็ไม่เปรี้ยงบวกกับมีปัญหาบาดเจ็บจนสุดท้ายเทนฮากก็ต้อง ดึงเอริกเซนกลับมาเล่น ทางเทนฮากมองว่ายังไม่พอไง
ครับ
ต้องเติมตัวอัมราบัตทีเนี้ยดิวเนี่ยก็คุยไปคุยมา
อืม
สุดท้ายเนี่ยมันลงตัวด้วยการที่แมนยูยืมนะ
ครับ อืม
ยืมแล้วมี option ในการซื้อจริงๆเรื่องของเรื่องเนี่ยคือแมนยูซื้อแหละครับ
ครับ ครับ
แต่มันเป็น trick ในการลงลงบัญชีไงเจม
ใช่ ก็คือยืม สิบ ล้าน อ่า
ยืมมาก่อนไงอ่ายืมมาก่อน
อ่า ครับอืม
เวลาลงลงบัญชีก็คือค่าใช้จ่ายยังไม่มีไง
ใช่
ยืม
อ่า
แล้วเดี๋ยวค่อยไปซื้อ
ครับ หลังจากจบฤดูกาล
ก็คือ อ่าแล้วก็ไปลงอ่าไปลงบัญชีรอบหน้า ซึ่งเดี๋ยวก็ไปแก้ปัญหาเรื่องกฎ
อืม
financial fair play นะครับเนี่ยคือที่มาที่ไปว่าแมนยูอยากได้จริงๆ แต่ทำไม
อืม
ดีลเนี้ยมันติดช้าเหลือเกินแต่มันเป็นนักเตะที่เทนฮากต้องการ
ครับ
เพราะว่าที่เจมพูดมาสมัยที่เขาอยู่อูเทรคขึ้นมาใหม่ๆนะคนที่คุมอูเทรคชื่อว่าเอริกเทนฮากนะ
อืม ครับ ใช่
เขาเคยร่วมงานกันมาก่อนสมัยที่
<chuckles> อืม
อัมราบัตยังเป็นเด็กๆไง
ก็เห็นหน้าค่าตากันมา เห็นฝีไม้ลายมือกันมา
ใช่ใช่อ่าแล้วก็ตัวอัมราบัตเนี่ยเขาบอกเขาเขาหลงไหล
อืมครับ ครับ
บรรยากาศ
อืม
ของโอลด์แทรฟฟอร์ดอะ
อื
Theater of Dream ใช่ไหม
ม อา
เออเนี่ยเออเขาเขาอยากมาเล่นที่นี่มากและ
ครับ อืม
น่าจะเป็นการเติมที่ที่ถูกจุดไหมเจมส์ถ้าดูจากการเล่นของแมนยูสี่นัดแรกในพรีเมียร์ลีก
ก็ ถ้าดูจากปัญหาที่เกิดขึ้นนะ
อืม
นะครับ ก็ถือว่าตรงจุดนะ
อืม
อืม แดนกลางของ อ่า แมนยูไนเต็ดเนี่ยมันเหมือนขาดพลังนะ ในฤดูกาลนี้ครับ
ใช่ แล้วด้วยด้วยวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเนี่ยอยู่ในช่วงพีค
พีคเลยฮะพีคเลย
ของการเป็นนักฟุตบอลแล้วก็ผ่าน
อืม
ผ่านเวทีเนี่ยเขาเล่นในลีกดัตช์ใช่ไหม
ครับ
เบลเยียมแล้วก็เซเรียอา
ครับ
แล้วก็ในบอลโลกอะพิสูจน์ได้เห็นว่าเขาสู้กับกองกลางระดับโลกได้ทุกคนอ่ะ
แต่ ใช่ อย่างเกมกับสเปนเนี่ยเป็นเกมหนึ่งในเกมที่เขาเล่นได้โดดเด่นมาก เก็บมิดฟิลด์แดนกลางของสเปนหมดเลยอ่ะเออ
ใช่ใช่ ใช่ใช่เออแล้วเป็นกองกลางที่ต้องบอกว่าครบเครื่องนะเจมส์
ครับ เล่นรับได้นะครับ
อืม
เปลี่ยนรุกเป็นรับได้ จ่ายบอลแบบ progressive pass ได้สูงสุดเป็นอันดับสองของทีมด้วยนะ
ใช่
รองจากอาชราฟ ฮาคิมี่
ใช่เพราะเพราะว่าเขาเนี่ยมีมี basic ดี
ครับ
ยืนตำแหน่งดี
อืม
แล้วก็มีการ tackle ดี
แข็งแรงดุดัน
ใช่ไหมเออแล้วก็อย่างที่เจมบอกอ่ะคือจ่ายบอลขึ้นหน้าได้ดีใช่ไหมแล้วก็เล่นได้ค่อนข้างหลากหลายอ่ะ
อืม ครับ อืม คือจะเล่นเป็นตัวรับธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ เป็นเบอร์แปดก็ได้ box to box ได้หมดทุกอย่างแล้วแต่บทบาทอืม
ใช่ ได้ได้ ใช่ใช่คือครบเครื่องอ่ะ ทีเนี้ย
ครับ
ถ้ามาอยู่กับแมนยูเนี่ย
อืม
เทนฮากเนี่ยเขาพูดเลยนะ
ครับ
ว่าหนึ่งเนี่ยอัมราบัตเนี่ยไม่ได้เป็นตัวตายตัวแทนของกาเซมิโร่เพราะแฟนแมนยูอาจจะกังวลว่าอ้าว
ครับ อืม
กาเซมิโร่มีสถิติ
อืม
โดนเลี้ยงผ่านเยอะเนี่ยแสดงว่าเป็นจุดอ่อนหรือเปล่า
เดี๋ยวจะเอามา เอามาแทนเหรอ
เขาบอกไม่ไม่ได้แทน
อืม
อัมราบัตก็จะเป็นตัวที่มาสลับเล่นกับคนที่มีอยู่หรืออาจจะเล่นพร้อมๆกับ
ครับ อืม
กาลอสกาเซมิโร่
อืมอืม
ก็ได้ ถ้าในระยะสั้นตอนนี้
อืม
ตอนที่เมสันเมาส์ยังไม่ฟิตเนี่ย
ครับ
ก็เป็นไปได้นะที่อัมราบัตอาจจะมาจับคู่กับกาเซมิโร่
ครับ
ถ้าถ้าแมนยูยังเล่นในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนเดิมอะ
อืม อืม อืมก็เป็น double pivot ไปนะ
หมายถึงตำแหน่งกลางรับอะ ใช่ไหมเขาก็เล่นได้
ครับ
หรือถ้าจะปรับมาเล่นแบบ สี่ สาม สาม
อืม
มีกลางรับคนเดียวเอาอัมราบัตเล่น
อ่า ครับ
แล้วกาเซมิโร่อาจจะขยับขึ้นมาเล่นสูงนิดนึง
อืม อืม อืม
ใช่ไหมอีกฝั่งอาจจะเป็นเอริกเซนเมาส์หรือบรูโน่แฟร์นันด์ก็แล้วแต่
ครับ
หรือเอาแฟร์นันด์ไปเล่นตัวรุกข้างบนเพราะแมนยูจะมีปัญหาที่ตัวริมเส้นด้านขวา
อืม ครับ
ใช่ไหมเพราะว่า
แอนโทนี
อันโทนี่ก็โดนโดนเหมือนพัก
อ่า ตอนนี้ยังอยู่ที่บราซิลอยู่นะมา
พักงานคือ ให้ไปเคลียร์เรื่องคดี
ครับเคลียร์เรื่องของคดีทำร้ายร่างกายอดีตแฟนสาว
อ่าเจดอนซานโชเนี่ยคุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว
คุยกันงงไปหมดแล้วครับ ตอนนี้
เออใช่ไหม
ไม่ ยังไงไปถึงไม่ได้เล่นแล้วก็โวยกันนะครับ อ่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวรุกด้านขวาอาจจะต้องขยับเอาบรูโน่แฟร์นันด์ไปเล่นหรือเปล่ามันก็จะเป็นการเปิดสล็อตให้อัมราบัตน่ะ
ครับ อืม ได้ลงมา
เสียบลงมา และจะทำให้ตัวผู้เล่นในแดนกลางของแมนยูมีตัวหมุนมากขึ้นเจมส์
ใช่ครับ ใช่ เพราะว่าตอนนี้มันเหลือแค่เอริกเซนนะครับ ซึ่งฝีเท้าดีแต่สภาพร่างกายอาจจะยืนระยะไม่ครบ เก้าสิบ นาที
ใช่แล้วก็มีกาเซมิโร่
กาเซมิโร่ สกอตต์แม็กโทมิเน่อาจจะยังเป็นวัยหนุ่มแต่ระดับฝีเท้าเรื่องความแน่นอนในการเล่นความเนี้ยบ
อืม
อาจจะยังไม่ตรงตามที่เทนฮากต้องการ
ใช่เพราะฉะนั้นอัมราบัตเนี่ยน่าจะเป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญ
ครับ
เพราะว่าในซีซั่นเนี้ยเทนฮากเนี่ยเขาก็เติมตัวที่ที่เขาคิดว่าแมนยูต้องต้องเปลี่ยนแปลง
อืม ครับ
ไล่ตั้งแต่ประตูเนี่ย
อืม
เขาตัดสินใจ
ครับ
ไม่ต่อสัญญา
กับเดวิดเดคาครับ
เดเคอาแล้วเขาเอาอองเดโอนาน่าเข้ามาโดยเขามองว่าโอนาน่าเป็นผู้รักษาประตูที่ใช้เท้าเล่นดี
อืม ครับ อ่า
แต่การเซฟเนี่ยเริ่มมีการเปรียบเทียบว่าหลายๆประตูที่เสียเนี่ยถ้าเป็น
ครับ มันโดนเยอะนะ อ่า
เด เค อาจจะอาจจะป้องกันได้แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งที่เราต้องดูให้ความเป็นธรรมก็คือว่า
อาจจะเซฟได้อาจจะเซฟได้ อืม ครับ
วิธีการเล่นของแมนยูคือบิวอัพมาจากข้างหลังเนี่ย
ครับ
ถ้าประตูเป็น เด เค อาร์ เนี่ย
อืม
มันจะบิวอัพลำบาก
มัน มันจะบิวได้แบบนั้นไหมอ่า
อ่าแต่ที่เป็นโอนาน่าเนี่ยเขามีส่วน
อืม อืม
กับเกมค่อนข้างเยอะซึ่งตรงเนี้ยเทนฮากยืนยันว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง
อืม อืม ครับ
หน้าเป้าที่มีปัญหาเขาก็เติมราซุสฮอยลุนเข้ามาแม้ว่าจะเพิ่งเล่นให้กับแมนยูไปไม่กี่นาทีเองอะ
ครับ อืม ใช่ เป็นตัวสำรองนะฮะ
เกมกับอาร์เซนอลใช่ไหม
หายเจ็บหลังกลับมา
อาจจะดูแล้วเนี่ยดูปาดเปรียวแข็งแรงน่าจะตอบโจทย์
อืม ครับ อืมอืมอืม
ใช่ไหม มีเมสันเมาส์แหละที่
อืมที่ยัง
ที่เขาซื้อเข้ามาแล้วคาดหวังว่าจะเป็นตัวที่สร้าง
อ่า
dynamic ตรงกลางให้กับทีมยังยังไม่เปรี้ยงไง
ครับ อ่า
แล้วก็เติมเนี่ย
อืม อัมราบัตครับ
อัมราบัต เข้ามา
อืม
น่าจะทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นแต่ก็ต้องเห็นใจเทนฮากนะปัญหามันไม่จบสักทีนะเจมส์
ครับ ใช่ <chuckles> เดี๋ยวคนนั้นคนนี้ อ่ะ เรื่องนอกสนามก็วุ่นวายปวดหัวนะ
ใช่แล้วยังมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บอีกอ่ะ
นะครับ อืม เล่นบาดเจ็บเข้ามาเป็นระยะนะครับโอ้โห
เออ
มันแก้ไม่จบไม่สิ้นเหมือนกันนะอืม
ใช่เออ ทีนี้ถามเจมส์ว่าเนี่ยเจมส์คิดว่าอัมราบัตเข้ามาเนี่ยจะเอาเข้ามาแค่เป็นเป็นอะไหล่
ครับ อืม ครับ
หรือสุดท้ายเขาจะขยับเข้ามาเป็นเป็นตัวหลัก
ผมคิดว่าเป็นตัวหลักเลยล่ะ
อืม
อืม เป็นตัวหลักเลย ถ้าเห็นจากการใช้งาน อ่า คริสเตียน เอริกเซน หรือ สกอตต์ แม็กโทมิเน่ เนี่ยจะเห็นได้ว่าไม่
อืมอืม
ไม่ค่อยเต็มเกม ไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่นะครับเหมือนเขากำลังรอคนที่เหมาะสมจริงๆ
อืม อืม อืม
อ่า ถ้า สี่สามสาม อ่ะ อย่างที่พี่หน่องบอก มันเป็นไปได้ว่าจะเล่นพร้อมกับเกเซมิโร่ได้เลย เพราะเขาสามารถเล่นได้หลายบทบาท
ครับ ใช่
อ่า คือตำแหน่งการเล่นในหนึ่งแมตช์อาจจะมีสอง สองรูปแบบก็ได้
สี่สองสามหนึ่งสี่สามสามแล้วแต่
ใช่ ใช่ครับ แล้วเขาสามารถทำได้ทุกอย่างอืม
ใช่ไหม เออ แล้วสองคนเนี้ยกาเซมิโร่กับอัมราบัตคนหนึ่งเล่นต่ำอีกคนหนึ่งเล่นสูงก็ได้
อืม ครับ
คนหนึ่งขึ้นมาสูงอีกคนหนึ่ง
อืม ขยับลงไป
หรือหรือจะเล่นคู่กันเป็น double pivot
อยากให้บรูโน่ เฟร์นันด์เล่นเป็นจอมทัพตรงกลาง
ก็ได้ เออ
ก็ได้
อาจจะอาจจะได้เห็นความหลากหลายในเกมของ
อืม ใช่ครับ
แมนยูไนเต็ดมากขึ้น
แต่ที่แน่ก็คือในเรื่องของอย่างที่พี่หน่องให้ข้อมูลไว้ว่า กาเซมิโร่เนี่ยถูกเลี้ยงผ่านเยอะที่สุดเนี่ย คือมันจะทำให้แดนกลางของแมนยูไนเต็ดมันมีตัวไล่บอล มันมีความเข้มข้นมากขึ้น แล้วก็
อืม
ช่วยให้แผงหลังเนี่ย มีภาระน้อยลง
อืม
สถิติการเสียประตูของโอนาน่าก็อาจจะน้อยลงตามไปด้วย
อืม แล้วแล้วพูดถึงการย้ายทีมครั้งเนี้ยจริงๆเจ้าตัวเนี่ยเขาแสดงออกชัดเจนนะว่าเขาต้องการย้าย
ครับ
มีช่วงหนึ่งเนี่ยเขาไม่เล่นให้ฟีออยนะ
อืม
ซ้อมอย่างเดียวตอนฟีออยไปเล่นฟุตบอลถ้วยอะ
ครับ
รอบรอบเพลย์ออฟอะ
อ่า
อัมราบัตก็ไม่ไปนะ
ครับ
ก็ซ้อมรอซ้อมเสร็จแล้วก็รอเช็คจากเอเย่นต์อะยังไงถึงไหนละถึงไหนละ
อ่า อ่า <laughs>
เดี๋ยวนี้ยังไงแล้วยืนยันมาตลอดนะว่าทีมอื่นไม่คุยนะ
อืมอืมอืม
เป็นแมนยูทีมเดียวเพราะฉะนั้นตรงนี้ได้ใจ
ครับ อืม
ได้ใจเด็กผีนะ
ครับครับ
ทีนี้มันอยู่ที่ว่าเมื่ออะไรก็ตามที่ได้ลงประเดิมสนามเนี่ย
อืม
เขาจะทำได้ดีแค่ไหนยืนยันว่าได้ได้เบอร์สี่นะ
อืม
หมายเลขสี่
ครับ
อ่า
ก็เหมาะสมกับบทบาทหน้าที่นะ
อืมอืม
อืมอืมครับ
ก็ก็สรุปนะมองคล้ายๆกันว่าน่าจะเป็นการเสริมทัพที่ดีเลย
ที่ดี
ของแมนยู
ตรงจุด
ใช่แต่จะเปรี้ยงหรือไม่เปรี้ยงปังหรือไม่ปังเนี่ย
ก็อยู่ที่การปรับตัวอืม
มันอยู่ที่ตัวเขานะคือให้เราวิเคราะห์ยังไงเนี่ยมันมันไม่มีผลหรอก
ครับ ใช่ครับ
มันอยู่ที่ตัวเขา
อืมเพราะว่าอ่าอัมราบัตเนี่ยสิ่งที่ต้องเจอเลยอันดับแรกคือการปรับตัวเข้ากับสไตล์ฟุตบอลอังกฤษ
อืม
ภาษาไหวไหมได้ไหมยังไงนะครับ
อืม อืมแต่น่าจะได้นะเขาโตโตในฮอลแลนด์น่ะน่าน่าจะสื่อสารภาษาอังกฤษได้
อืม ในในฮอลแลนด์ อืมภาษาอังกฤษก็น่าจะโอเค
อืม
นะครับก็กับเพื่อนร่วมทีมเป็นยังไงนะครับอืมอันนี้ก็เป็นเรื่องของเรื่องของการปรับตัวของนักเตะใหม่ที่ผมว่าสำคัญมากเหมือนกัน
ใช่ แต่ไม่น่ายากนะเพราะว่าอายุยี่สิบเจ็ดอ่ะถือว่าเป็นเป็นผู้ใหญ่แล้ว
ครับ มีประสบการณ์มีประสบการณ์ละ
มีประสบการณ์แล้วก็ผ่านการใช้ชีวิต
อืม
มาทั้งที่ที่ที่ไหนที่ฮอลแลนด์
อืม มีฮอลแลนด์มีเบลเยียมมีอิตาลีนะครับอืม
อิตาลีใช่ไหม ไม่น่ามีปัญหา
ครับ
อ่าก็ติดตามนะครับโซยานอัมราบัตนะครับว่าจะเข้ามา
ครับ อืม
ยกระดับเกมของแมนยูไนเต็ดได้ได้ดีอย่างที่เราสองคน
อืม
คาดการไว้หรือไม่นะครับอ่ะ
อืม ครับ
วันนี้ก็เป็นเรื่องราวของโซฟิยานอัมราบัตแล้วก็ก่อนจากกันก็มีเรื่องมาแจ้งนะเจมส์
ครับ ใช่ครับมีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับพบกันเที่ยงตรงนะครับทุกวันทางออนไลน์กับสยามกีฬาเดลี่นะครับรายการข่าวกีฬาเข้มข้นอัปเดตผลฉับไววิเคราะห์เฉียบลึกทุกประเด็นนะครับโดยคนกีฬาตัวจริงทั้งตังกุยนะครับโยธินนะครับต่อธีรพัฒน์พร้อมกับตัวแม่ของวงการอย่างพิชชี่และก็กุ๊กกิ๊กนะครับรวมไปถึงทีมงานสยามกีฬาอีกมากมายอัดแน่นด้วยทัศนะจากผู้สื่อข่าวคอลัมนิสต์มือเก๋านะครับอินฟลูเอนเซอร์ชั้นนำไม่ว่าจะเป็นพี่ยอดทองนะครับคุณอาบิ๊กจ๊ะนะครับพี่หนุ่มแจ็คกี้พี่วอบูนะครับทีมงานจากอังกฤษพี่ลิตเติ้ลโจนะครับคุณไก่ป่านะครับพี่น้องนะครับคุณฉุยนะครับแล้วก็ผมนะครับรวมไปถึงบอสใหญ่ของเรานะครับ
อืม อืม อ่า พี่โอพี่โอลานหรือคุณเฉียบอ่า
พี่โอลานคุณเชียบนะครับแล้วก็พี่แบนท่าพระนะครับติดตามนะครับชมได้ทาง
ครับผม
Siamsport YouTube รวมถึง YouTube และ Facebook ของสยามกีฬากดติดตามเราไว้ไม่มีหลุดจากโลกกีฬาแน่นอนนะครับ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ฝากเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลเยาวชนนะครับเตรียมเปิดสังเวียนระเบิดศึกแข้งขาสั้นซีซั่นที่สองนะครับเจลีกฟุตบอลลีกอาชีพแห่งประเทศญี่ปุ่นมอบโอกาสครั้งสำคัญให้กับเยาวชนไทยอีกครั้งกับทัวร์นาเมนต์เจลีก Youth Challenge Thailand สองพันยี่สิบสามนะครับปลุกความกล้าไล่ล่าความฝันไปกับเจลีกนะครับการแข่งขันฟุตบอลชายรุ่นอายุไม่เกินสิบหกปีนะครับชิงเงินรางวัลรวมกว่า ห้าแสน บาทพร้อมกับเปิดโอกาสนะครับไป สัมผัสประสบการณ์ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เปิดรับสมัครแล้ววันนี้จนถึงวันที่ แปด กันยายนนะครับ รับสมัครจำนวนจำกัดเพียงแค่ สิบหก ทีมเท่านั้น สแกน คิว อาร์ Code สมัครได้บนหน้าจอของท่านตอนนี้เลยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ติดต่อรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ทุกช่องทางของ Siamsport หรือโทรศัพท์มาได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ต่อ แปด แปด เจ็ด ศูนย์ ครับ
ครับ
อ่า
แล้วก็มี
เรายังมีเรื่องของอ่าหนังสือ
หนังสือ
guidebook นะครับ
คู่มือดูบอล
อ่าคู่มือดูบอลดูบอลอันนี้ของพี่หน่องเป็นพรีเมียร์ลีกนะครับของผมนี่
อ่า ครับผมนี่พรีเมียร์ลีก
ก็จะมีทั้งบุนเดสลีกาเยอรมันบวกลีกเอิง แล้วก็ลาลีกาสเปนนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นข้อมูลของทีมเรื่องของประวัตินักเตะแต่ละทีมโปรแกรมการแข่งขันนะครับ
อืม
แล้วก็เรื่องของตลาดซื้อขายซัมเมอร์ที่ผ่านมาว่าซื้อใครขายใครออกไปบ้างนะครับ
อืม
ของแต่ละทีมอ่า
หาซื้อกันได้นะครับถ้าไปตามแผงไม่เจอก็สั่งออนไลน์ได้
ครับ อืม ใช่ครับ
ครับผม
อืม
แล้วก็ยังมีโปสเตอร์โปรแกรมด้วยฝากไว้ด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับฝากเอาไว้ด้วยครับ
และสุดท้ายครับสำหรับรายการวันนี้นะครับ ต้องขอบคุณ Suzuki นะครับ You Drink Don't Drive ครับร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใยเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการ สัมผัส New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid พร้อมข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศครับ
ครับ ขอบคุณ K Plus Mobile Banking อันดับหนึ่งนะครับ จากธนาคารกสิกรไทย ออกแคมเปญ K Plus ดีสารพัดย้ำความเป็นผู้นำอันดับหนึ่งด้วยมินิซีรีส์แนวระทึกขวัญเรื่อง The Escape นะครับ กับเรื่องราวการไล่ล่าสุดระทึก แปด ตอน แต่ไม่ว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ไหนครับ แค่เปิด K Plus ก่อนก็พลิกเกมได้ในทันที ตอบโจทย์ทุกความต้องการทางการเงินทั้งขอสินเชื่อ วางแผนลงทุนสแกน คิว อาร์ ทั้งในและต่างประเทศ โอนเงินต่างประเทศและอื่นๆอีกมากมายตามคอนเซปต์ K Plus ดีสารพัดนะครับรับชม The Escape ได้ทาง KBank Live ทุกช่องทางทั้ง YouTube Facebook TikTok Twitter ไลน์ และ Instagram ครับ
ครับเอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับ เราสองคนและทีมงานลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ